วัสดีครับนักเรียนวิชาประวัติศาสตร์สำหรับชั้นป .4 ในวันนี้ หน่วยที่ 1 ก็คือเรื่องของ เวลาและเหตุการณ์ บทที่ 1 เราจะเรียนเรื่องของเวลาช่วงเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ทีนี้เรามาดูหัวข้อที่ 1ความสำคัญของเวลากับประวัติศาสตร์ ดูเวลากับประวัติศาสตร์เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกัน เพราะในการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเราต้องบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์โดยใช้คำที่ระบุช่วงเวลาเพื่อให้รู้ว่าเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นในช่วงเวลาใด และมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นทีนี้มาดูช่วงเวลา เราก็จะแบ่งออกเป็นถ้ารอบพันปีเนี่ยเราจะเรียกว่า สหัสวรรษ ถ้ารอบ100 ปีเราจะเรียกว่าศตวรรษ ถ้ารอบ10 ปีเราจะเรียกว่าทศวรรษอันนี้มาดูหัวข้อที่2มาดูความรู้เกี่ยวกับทศวรรษศตวรรษแล้วก็สหัสวรรษมาดูอันแรกเลยนะ 2.1 ทศวรรษหมายถึงอะไร หมายถึงช่วงเวลา10 ปี นับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข0เป็นปีแรกของทศวรรษ และนับสิ้นสุดที่เลข9อย่างเช่น นักเรียนลองนับสิ0ถึง9ได้ครบ10 ปีไหม0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เราก็ได้10 ปีพอดี อย่างเช่น1ทศวรรษเท่ากับ10 ปี2ทศวรรษเท่ากับ20 ปีเป็นต้น จากนี้เรามาดู ทศวรรษที่ 1980หมายถึงระหว่างช่วงเวลาใดในคศใดถึงคศใดก็คือ 1980 ถึง 1989 สังเกตไหมนักเรียนมันจะขึ้นต้นด้วยเลข0ลงท้ายด้วยเลข9นะครับต่อไปทศวรรษที่ 2550 หมายถึงเวลาระหว่างพศใดถึงพศใดก็คือ 2550 ถึง 2559 นักเรียนเห็นได้ว่า เขาจะขึ้นต้นด้วยเลข0นะครับแล้วก็ลงท้ายด้วยเลข9นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ทศวรรษที่เท่าไหร่ครับนักเรียนก็คือ60ทางพุทธศักราชนะครับนักเรียน ก็จะอยู่ช่วงเวลาระหว่างพศ 2560 ถึง 2569 ตอนนี้มาดูตัวอย่างการใช้ทศวรรษ อย่างเช่นโรงเรียนจัดงานครบฉลองครบรอบ5ทศวรรษ ก็หมายถึงโรงเรียนจัดงานฉลองที่มีอายุครบ50 ปี ต่อไปตัวอย่างต่อไปหนังสือพิมพ์รายงานว่าในทศวรรษนี้ราคาน้ำมันสูงขึ้นมากที่สุด ก็หมายถึงในช่วงเวลากี่ปีครับก็คือ10 ปีนี้แบบนี้มาอธิบายเพิ่มเติม คำว่าพุทธศักราช กับคริสต์ศักราชนักเรียนคิดว่า พุทธศักราชกับคริสต์ศักราชใครเกิดก่อนกัน ก็คือพุทธศักราชเกิดขึ้นก่อน หลังจากพระเจ้าปรินิพพานไปแล้วพศ1ถึงขึ้นมา ส่วนคริสต์ศักราชที่เราย่อว่าคศเนี่ย เป็นปีที่พระเยซูประสูติคศ1จึงเกิดขึ้นมา ทำให้พุทธศักราชกับคริสต์ศักราชห่างกัน543ปี มาดูต่อถ้าเราต้องการทราบว่าเราเกิดคศใดให้นำ543ไปลบกับคศเกิด แต่ถ้าเราต้องการทราบว่าเราเกิดพศใด ให้นำ543ไปบวกกับคศที่เราเกิดอย่างเช่น1เกิดพศ2554เราก็ลบด้วย543เราก็จะรู้ว่าเราเกิดคริสต์ศักราชใดหรือคศใดก็คือ2011ในทางตรงกันข้าม1เกิดคริสต์ศักราชหรือคศ2011เราอยากรู้เราเกิดพศใดก็บวกด้วย543ก็เท่ากับพศ2554วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ในเรื่องของทศวรรษนะครับ นักเรียนเข้าใจไหมครับวันนี้ถ้าใครยังไม่ค่อยเข้าใจก็ให้ดูคลิปการสอน หลายๆรอบนะครับวันนี้ ครูบุญชัยก็ขอจบ การสอนเรื่องทศวรรษไว้แต่เพียงเท่านี้ชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องของศตวรรษต่อไปนะครับสวัสดีครับนักเรียน